สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของ SET บ่ายของของวันนี้นะครับ ก็ร่วงลงมานะครับ เปิดลบ สามจุดสองห้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง จุดนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ ก็บวกไป สามจุดสองแปด จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า จุดนะครับ ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกัน แต่ก็อยู่ในอยู่ในวงแคบทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเก็งกำไรจาก นักลงทุนนะครับนำเม็ดเงินเข้าไปในหุ้นตัวหนึ่งตัวใดมากที่สุดใน ห้า อันดับครับก็คือ Top Money In นั่นเอง อันดับแรกจะเป็น SCB นะครับ นักลงทุนนำเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด million นะครับ โดยทำให้ราคาของ SCB นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ไปดู Fundamental นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสาม ทั้งสาม quarter นี้ก็ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ สาม เท่านะครับ เก้าจุดศูนย์สาม เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ แปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ เก้าจุดห้าเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นก็คือกำไรสุทธินะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ สอง บาทนะครับสำหรับ SCB นะครับ ยานแม่นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของยานแม่ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ ถ้าดูจังหวะของ แนวแนวโน้มก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เนื่องจากอะไรครับ ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ เป็นจังหวะการเคลื่อนที่ของราคาเป็นโมเมนตัมของราคานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราจะต้องเก็งกำไรและอดทนถือต่อไปนะครับ ให้ราคาขึ้นไปที่ แนวทดสอบสำคัญที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ แนวรับนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทถัดไปนะครับ เป็นจังหวะ ออกเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้ามาเล็กน้อยที่ เจ็ดจุดเจ็ด หก million นะครับ แต่ว่า มี อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ Overbought นะครับก็คือใกล้ๆ หก เจ็ดสิบ ก็คือ หกสิบแปด นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป ยังยืนยันว่าราคายังคงต้องขึ้นต่อนะครับ โอ พี วี ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นของ SCB นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในระหว่างนี้ถ้าเกิดอยากได้กำไรก็ต้องเข้าช้อนที่ สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์แล้วก็อดทนถือให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ก็มองตามลักษณะของแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับ เป็นแบงก์ตัวที่สองนะครับ ช่วงนี้มีแบงก์เข้ามานะครับ อย่างงดงามนะครับ แบงก์ตัวที่สองบวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็คือ หนึ่งบาทห้าสิบ นั่นเอง แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมา KBank ก็ไม่บวกไม่ลบนะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งที่ที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ sideway up ขึ้นมานะครับ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดหกหก เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ สิบห้าจุดเจ็ดแปด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ คือกำไรสุทธิ ส่วน ดี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เป็นจังหวะอย่างไรไปดูที่กราฟของเขาเป็นจังหวะกำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากวัฏจักรหรือ แนวโน้มของราคาก็จะเห็นว่าต่ำสุดนะครับขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดทีนี้ก็จะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ก็เป็นจังหวะขาขึ้น ซึ่งเป็นแนวโน้ม ที่จะทำกำไรถัดไปนะครับ ก็ แนวนับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ เป็นแนวโน้มขาเข้าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า volume ขายซะส่วนใหญ่ มี volume ที่ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ชนที่ overbought นะครับ ส่วน M M เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway up นะครับ ยืนยันราคาขาขึ้นด้วยนะครับ Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ เป็นจุดไข่ปลานะครับ ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ถัดมาตัวที่ สาม ก็คือ เค ที บี นะครับ เป็นใน sector แบงก์เช่นเดียวกันตัวที่สามนะครับ ก็คือ สาม ตัวแรกของ เม็ดเงินนะครับที่เข้ามานะครับ อันดับที่สองนั้นเม็ดเงินเข้าไป สองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ million นะครับ ส่วนอันดับ สาม ก็คือ เค ที บี นะครับ มีเม็ดเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด million นะครับ โดยบวกขึ้นไป ยี่สิบ สตางค์นะครับสำหรับ เค ที บี แล้วก็มี จำนวนอยู่ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ราคา สาม เดือนที่ผ่านมาไม่บวกอยู่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบอยู่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เท่า หนึ่ง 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 เก้า เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ สองจุดสามเก้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด สตางค์นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ จังหวะก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่า สาม แบงค์ช่วงจังหวะนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นซึ่งเก็งกำไรได้นะครับ ก็คือเข้าทนถือเอาไว้ ราคาแนวโน้มนะครับ แนวรับล่าสุดก็คือ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปที่แนวต้านสำคัญอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็กัดฟันทนถือต่อไปนะครับ volume ก็เป็น volume เข้าเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มขึ้นที่งดงามนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังชี้ขึ้นไปยังไม่ชนเส้น zero นะครับ ยังไม่พ้นนะครับ แต่ว่า โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ยืนยันด้วย parabolic สาร์จุดไข่ปลา สามสี่ จุดอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะนั้นราคายังคงทำกำไรขึ้นต่อไปนะครับสำหรับ เค ที บี นะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ สาม แบงค์นะครับ มีโอกาสที่จะราคาหนาขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นก็เก็งกำไรต่อไปนะครับ อันนี้ก็ต้องคิดดีๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ถัดมานะครับตัวตัวที่ สี่ ก็คือตัว BH นะครับ หรือบำรุงราษฎร์นะครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ วันนี้ก็ย่อลงไปตั้ง สอง บาทนะครับ ราคา สองร้อยสิบ บาทนะครับ โดยไปดูนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาบำรุงราษฎร์ก็ลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดจุดแปดเก้า สตางค์นะครับ คือความ รายได้สุทธิของหุ้นนะครับ ต่อหุ้นนะครับ ส่วน ดี พี เอส นั้นก็อยู่ที่ สอง บาทนะครับ ไปดูจังหวะของบำรุงราษฎร์กันนะครับ กราฟก็บอกว่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นค่อยๆ sideway ขึ้นไปหลังจากที่ร่วงลงมานะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะทำกำไรก็คือต้องกัดฟันทนถือราคาขึ้นไป ให้สามารถทนทะลุเส้นสองร้อยวัน แล้วก็ทะลุขึ้นไปที่ด้านบน จนกรอบ linear regression สูงสุดที่ราคา สองร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดท่านอดทนได้ในจังหวะนี้ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ทางทุนต้องพิจารณาให้เหมาะเจาะให้สมควรนะครับ มาดู volume เป็น volume เข้าเล็กน้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดสอง สองจุดห้าหนึ่ง million นะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลัง Sideway ขึ้นไปแต่อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero โอ บี วี ก็ Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แต่ว่ายืนยันเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic สาร์นะครับ จุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้น ในตำนวนใจในจำนวนนี้ก็คือถ้าย่อต้องเข้าซื้อนะครับสำหรับ BH นะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวที่กำลังทำกำไรให้กับท่านนักทุนนะครับ แต่ว่าต้องอดทนถือยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจากราคาก็จะค่อยๆสุอาหู พุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ก็ขอให้ชนเส้นสองร้อยวันและชนเส้นสองร้อยวันผ่านแล้วก็ไปที่จุด แนวต้านทานสูงสุดที่กรอบ linear regression สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ มาที่ตัวที่ ห้า ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที ก็ยังมีข่าวข่าวในเรื่องของการ โกงนะครับ โกงโกงการจองนะครับ การโกงการจองของ สายการบิน เอ โอ ที นะครับที่ โกงการจองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ ต้องติดตามในข่าวต่อไปนะครับว่าจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือ ลบลงไปที่ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับแล้วก็ราคาที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับก็อาจจะช้อนเพราะว่าราคาย่อลงมานะครับแต่ว่าอนาคตก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปสำหรับ เอ โอ ที นะครับ เอาไม่ใช่นะขออภัยนะครับ เอ โอ ที คือท่าอากาศยานไม่ใช่ เอ เอ วี นะครับมันก็คนตัวกันกับ เอ เอ วี นะครับก็ขออภัยนะครับคือมันคนละตัวกันกับ เอ เอ วี นะครับสำหรับเพราะฉะนั้น เอ โอ ที ก็ยังคงเป็นจังหวะที่ ทำกำไรได้ลดลงมานะครับเราก็ต้องดู เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เอฟ สี่สิบห้า นะครับสำหรับ เอ โอ ที นะครับ ราคาสามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนก็ไม่ลบไม่บวกนะครับหนึ่งอาทิตย์ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูแนวโน้มก็อาจจะบวกขึ้นมาแต่เราต้องไปดูกราฟกันก่อนนะครับ พี อี อยู่ที่ สี่สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เท่านะครับแล้วก็มี yield อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดสามสี่ สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็ ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สตางค์ต่อหุ้น ไปดูจังหวะของกราฟนะครับก็ยังคงเป็นจังหวะที่จะ sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้นสองและวันนะครับเพราะฉะนั้น จากแนวโน้มเราก็จะเห็นว่าวัฏจักรของราคานั้น ขึ้นสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดแล้วก็กำลังจะเด้งกลับขึ้นไปพยายามที่จะพุ่งชนเส้นสองและวันให้ได้นะครับถ้ามีแรงพอก็จะ ทะลุเส้นสองและวันไปที่แนวโน้มสำคัญที่กรอบ linear regression สูงสุดที่ราคา หกสิบเจ็ด หรือ เจ็ดสิบ บาทในอนาคตนะครับเข้าใจว่าต้องอดทนกันต่อไปอีกประมาณสักเดือนกว่าหรือต้นปีใหม่นะครับราคาก็จะไปที่ เจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะครับ อตอนนี้แนวโน้มแนวรับนะครับแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด บาทนะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วน volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับมี volume ที่ ห้าจุดเก้าสาม million นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ไปทางด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับเป็นจังหวะอันดีแต่ว่า โอ พี วี ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง ยืนยันเป็นราคาขึ้นด้วย parabolic เอ นะครับเพราะฉะนั้น เอ โอ ที ยังเก็งกำไรได้ต่อไปแต่ถ้าเกิดย่อลงมาเราต้องเข้ารับเข้าช้อนทันทีเพราะว่า ตอนนี้เป็นจังหวะที่จะต้องสะสมพลังเพื่อพุ่งพ้นเส้นสองในวันขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเรื่องของค่า ค่าตั๋วนะครับนึกว่าเป็น เอ เอ วี นะครับก็ขออภัยที่ลุงจับจำจำผิดไปนะครับ ก็ขออภัยนะครับเพราะนั้นท่านนักลงทุนอย่าเพิ่งเชื่อใครนะครับในการวิเคราะห์หุ้นต่างๆนะครับต้องต้อง ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับเพราะว่ามันมีข่าวข่าวมากมายลุงเองก็สับสนไปนะครับต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็ มีเครื่องหมาย เอ็กซ์ เอ สำหรับตัว เอ โอ ที นะครับก็ต้องเข้ามีการประชุมกันนะครับเพราะนั้นนักลงทุนก็ต้องใจเย็นแล้วก็ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆจับทิศทางให้ถูกแต่ว่าถ้าเป็นแบงค์นะครับสามแบงค์นะครับที่เราเล่ามาแต่เริ่มต้นก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นต้องอดทนถือเพื่อทำกำไรต่อไปในระยะอันใกล้ๆนี้นะครับก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ